สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพลวจะพาไปชมบรรยากาศของอีกหนึ่งอุทยานในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ นั่นก็คือที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรี ที่อุทยานมีรถบริการพาไปส่องสัตว์ด้วยนะคะ ก็จะมีพวกช้างป่ากระทิงเป็นต้น ราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทนั่งได้ประมาณ หก คน แต่ว่าวันนั้นแพลวไปคนเดียวเลยยังไม่ได้นั่งไปชมนะคะ ไว้รอรอบหน้าเฮียบอยมาด้วยแล้วจะลองนั่งไปเพื่อนำภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็เลยมีแต่ภาพของนกแก๊กบริเวณลานกางเต็นท์มาให้ชมกันก่อน ทางเข้าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีตั้งอยู่บริเวณถนนทางหลวงหมายเลขสี่ จากนั้นให้เลี้ยวเข้าบริเวณทางแยกบ้านยางชุม ถนนหมายเลขสามสองหนึ่งเจ็ด ขับต่อเข้าไปตามทางประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร จะเจอทางแยกด้านซ้ายมือ ปากทางมีป้ายเขียนบอกว่าไปอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ขับต่อเข้าไปตามทางอีกประมาณ เก้า กิโลเมตร จะเจอกับป้อมเจ้าหน้าที่บริเวณทางเข้าอุทยานแล้วค่ะ จากป้อมขับต่อเข้าไปอีกไม่ไกลจะเจอกับสามแยก ก็ให้เลี้ยวขวาเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมของคนและรถรวมถึงค่ากางเต็นท์ก่อนนะคะ ก็คือเลี้ยวขวาบริเวณสามแยกตรงนี้นะคะ ขออนุญาตพี่เขาในการถ่ายแล้วนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ สี่สิบ บาท ค่าเข้าเด็กคนละ ยี่สิบ บาท ค่าเข้ารถจักรยานยนต์คันละ ยี่สิบ บาท ค่าเข้ารถยนต์คันละ สามสิบ บาท ค่ากางเต็นท์คนละ สามสิบ บาท สามารถขอปั๊มตาประทับสมุดพาสปอร์ตอุทยานตรงนี้ได้ด้วยนะคะ
สำหรับคนที่จะกางเต็นท์นะคะ ทางอุทยานจัดลานกางเต็นท์ให้บริเวณลานด้านหน้าตรงนี้นะคะ ซึ่งบริเวณด้านหน้าก็จะมีที่จอดรถจัดไว้ให้ตรงมุมนี้นะคะ แล้วก็ลานกางเต็นท์เนี่ยจะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมกว้างๆนะคะ ก็จะเป็นลานหญ้าแล้วก็ปนดินนิดๆหน่อยๆ พื้นก็ค่อนข้างแข็งนิดนึงนะคะ ลานกางเต็นท์ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือพื้นที่จะถูกล้อมรอบด้วยเสาไฟดวงกลมๆแบบนี้นะคะ รอบลานเลย จะกางได้แค่พื้นที่นี้เท่านั้นนะคะ ห้ามกางตรงมุมอื่นนะคะ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นการดูแลในเรื่องของความปลอดภัยได้ง่ายนะคะ เพราะว่าพี่เจ้าหน้าที่บอกว่า บางทีเนี่ยช้างเขาก็ลงมาถึงแถวตัวอุทยานนะคะ ถ้าอยู่ในบริเวณลานเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะได้ควบคุมคอยดูแลให้ เป็นระเบียบได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเวลาช้างเขาลงมา อันนี้ก็ มุมกางเต็นท์ของเรานะคะ วันนี้แพรวมาเป็นวันพุธ ซึ่ง ตอนนี้ที่มานี่ก็สี่โมงกว่าแล้วยังไม่มีใครมากาง ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เหมาลานไหม เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกัน ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าบริเวณลานเนี่ยช่วงเช้าๆกับช่วงเย็นๆก็จะมีนกแก๊ก ออกมาอยู่ตามต้นไม้ให้ชมนะคะ เดี๋ยวต้องรอดู ที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีจะมีบริการแค่ลานกางเต็นท์นะคะ ไม่มีบ้านพัก ไม่มีร้านอาหาร ไม่มีร้านค้าใดๆ ถ้าใครจะมากางเต็นท์ก็ต้องเตรียมของมาให้พร้อมนะคะ นี่นะคะ ลานกางเต็นท์ก็คือจะสุดแค่แนวเสาไฟเนี่ยค่ะ ล้อมรอบลาน เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะ อาคารตรงหลังคาสีเขียวๆนะคะ จะเป็นบริเวณศูนย์นิทรรศการของอุทยานนะคะ ส่วนอาคารสีเหลืองๆด้านข้างกันจะเป็นศูนย์เฝ้าระวังช้างป่านะคะ แล้วก็บริเวณลานสนามหญ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะห้ามกางเต็นท์นะคะ บริเวณตรงมุมนี้นะคะ จะเป็นบริเวณจุดทิ้งขยะนะคะ ห้องน้ำ และพื้นที่ประกอบอาหารรวมถึงที่ล้างจานนะคะ ห้องน้ำนะคะมีอยู่ด้วยกันสองอาคาร อาคารด้านซ้ายเป็นของผู้หญิง และอาคารด้านขวาเป็นของผู้ชายค่ะ ก็จะมีรองเท้าแตะให้เปลี่ยนก่อนเข้าใช้บริการนะคะ ด้านในก็จะมีอ่างล้างมือและกระจกนะคะ ห้ามล้างจานนะคะ ห้องน้ำมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าห้องค่ะ แบ่งเป็นห้องอาบน้ำอย่างเดียวสองห้อง ห้องอาบน้ำและสุขาในตัวแบบนั่งยองหนึ่งห้อง ห้องอาบน้ำและสุขาในตัวแบบชักโครกสองห้องค่ะ ด้านในฝั่งผู้ชายนะคะ ห้องน้ำก็จะเหมือนฝั่งผู้หญิงเลย แต่ว่าจะมีโถปัสสาวะเพิ่มมาค่ะ
บรรยากาศยามเช้าแถวลานกางเต็นท์ค่ะ บริเวณใกล้เคียงกับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจะมีอ่างเก็บน้ำยางชุมให้เที่ยวชมค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ